มาครับเพื่อนๆวันนี้เรามีรถ ใช้งานครอบครัวมานำเสนอเพื่อนๆสักคันนะครับ คันนี้เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ เลขทะเบียน2ตัว91ชลบุรีนะครับตัวนี้เป็น Chevrolet Captiva นะครับปี 2012 ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 2.4 นะครับเกียร์ออโต้นะครับใช้พลังงาน2ระบบนะครับใช้แก๊ส LPG กับน้ำมันนะครับเป็นเครื่อง 2.4 นะครับประหยัดแน่นอนนะครับมีแก๊สด้วย รถพร้อมใช้งานนะครับเดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นนะครับต่างจังหวัดผมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับปี 2012 นะครับ เป็นรถ SUV นะฮะ สมัยออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะครับตัวนี้ วันนี้เอาไปราคาเบาๆ 155,000 นะครับ เรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับขอแค่ซื้อจริงโอนมัดจำมาเราไปส่งให้นะครับรถเป็นไปตามที่รายงานนะครับตรงปก ไม่มีผิดหวังนะครับภายในสวยสะอาด ใครมองหารถครอบครัวรถ SUV อเนกประสงค์อยู่นะครับ ลองดูตัวนี้ได้เลยนะครับ มีกี่คันก็หมดนะครับตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะครับรถ7ที่นั่งมาไวไปไวนะครับเหลือไม่มากแล้วนะครับตอนนี้ รถพร้อมใช้งานนะครับภายในสวยนะครับ เลขไมล์ 160,000 กิโลเมตรนะครับมีโหมด Eco Sport นะครับโหมดประหยัด ภายในกว้างขวางนะครับนั่งได้7คนสบายเลยนะครับตัวนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด 155,000 นะครับใครสนใจติดต่อ 094 047 7970 นะครับ โอเคครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ